สวัสดียามเที่ยงครับผมที่ทุ่งนาครับ ฝนตกครับพี่น้องจื้น จื้นครับเปียก สั่งให้ สาวนุ้ยครับ สาวดั้มซิ่งสีบุญเรืองครับ เอาหินมาส่งครับ จัดมาเลยครับตามคำขอเลย นี่ครับ ว่าจะมาแต่เมื่อวานครับ ไม่ได้มา ช่วงนี้บ้านเราฝนตกครับ โอ้ จัดมาให้อย่างงามเลยว่าซั่น เอางามๆเลยอ้ายวะนะ ว่าสวัสดีครับ ว่างามๆเลยบ่ งามคือคนเลยแม่นบ่
โอ้ย นี่คัดมาให้สวยมากเลย
สวยมากเลย
สวยจริง
สวัสดีครับ
ทำเอง บอกค่ะ
อ๋อ
เก็บดีๆนะ
ฮะ
พี่ทำไมไม่เก็บดีๆเนี่ย
เดี๋ยวจั่งค่อยเกรดเทื่อหนึ่งเรามาดำลงนี่ก่อน เดี๋ยวสิเกรดใส่ดอก นี่เด็กน้อยปรับบ่ทันได้อยู่
ต้องหาว่าหลายคน
ตรงนี้ไหม เอาตรงนี้ตรงนี้
ไอ้บังหน่อยเด้อ บังหน่อย ไอ้เห็นมีบ้าง
คุณมาพูดอยู่นี่เขาไม่ได้ยินหรอกคุณ
ฮะ
อ่านั่นแหละ
ว้าว
โอเคพอ ดำเลยเหรอ ยกเลย เบิดเลย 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 สวยเหมือนคนเลย
สวยจริง
อืม
เอาอีกไหมคะ
เดี๋ยวกินต้มอึ่งก่อน
เสียนึกถึงตรงส่วนนั่นนี่
พาผู้สาวกินต้มอึ่งครับมื้อนี้
ว่าให้พากันกินของอยู่
อ่า ดับเครื่องรถถ่าก่อน
ฮะ
เจแว่นกำลังเอา แนวกินออกมา ให้เจ๊แว่นเอาต้มอึ่งมาสู่กินครับ สาวนุ้ยจะกินต้มอึ่งให้ดูครับ
เจ๊แว่นจะมา พี่เอาอีกไหม
ฮะ
เอาอีกไหมคะ
เอา
สามรถนะ
หืม
นี่ อันนี้ก็
ลงตรงนี้แหละ
นี่อีก ตรงนี้อีก สามรถพอดี
แม่ค้าขายหินครับ
จริงสวยเลยค่ะ
<laughs> เสียดีขนาด
ไอ้ลงมา พี่ยาวจะเจอสามรถ พี่ต้องมาปรับก่อน ปรับก่อน
บ่ทันได้ปรับดีอยู่นี่ สิให้สาวดั้มซิ่งศรีบุญเรืองครับผมกินต้มอึ่งให้เบิ่งครับมื้อนี้
เมื่อคืนก็กิน
กินเป็นอยู่บ่ ฮะ
เมื่อคืนก็กินไอ้วุฒิให้ได้กินตอน
เจ้ กินเป็นอยู่บ่
ตอนห้าทุ่ม
ฮะ
กินพอยังไง
กินเป็นอยู่แม่นบ่
กิน
อืม
กินที่ค่ะ
ใส่คำใหญ่ๆเลยเด้อ
โอ้ยต้องมาไทยเด้อ
เดี๋ยวเขาสิบ่เชื่อ เดี๋ยวคนสิบ่เชื่อ
ต้องไทยบอกว่า
เดี๋ยวคนสิบ่เชื่อว่า อ่า
มาเจอกันค่ะ
คนผู้งามงามก็กินอึ่งได้คือกัน บ่แม่นกินได้แต่คนผู้ร้ายเดะครับพี่น้อง อึ่งนี่ แฮ่งผู้งามเท่าใดแฮ่งกินแซ่บ ท้องร้องจ๊อกบัดหนึ่ง โอ้ย เสียงท้อง เดี๋ยวมื้อนี้ให้กินต้มอึ่ง แข่งกันกับเจ๊แว่นครับมื้อนี้ <laughs>
กินก็กิน
นี่บ่าววุฒิครับเนี่ย
ไม่รู้ทีแล้ว
วุฒิฮีโน่นะ ไม่ใช่บ่าววุฒินวราซิ่งนะครับ <laughs> เสี่ยวุฒิ มาแล้วแม่ครัวมาแล้ว
ก็สิซื้อตำบักหุ่งอยู่
ฮะ
บ่ได้คิดไว้ ไอ้วุฒิอยากอายใช่ไหม
<laughs> อิหยัง
เป็นไดไอ้น้ำวะ
สาวๆจะกินต้มอึ่งให้ดูครับวันนี้ หม้อเมนูออเดิร์ฟ เมนูออเดิร์ฟ คือวะ ฮะ คือวะ คนมาเติมมันติ
ลงน้ำมัน
หึ
กูก็มาอยู่บ่เซาเจียดอก
อืม
ขายอยู่บ่ปานนั้นล่ะ
เออ
อือบ่ได้ซื้อจอดซื้อตำบักหุ่งเลยต้มอึ่ง
ไส เบ้ย
สุดยอด
บ้านเมียงเขาต้มจั่งซี้บ่
หึ อันนี้ จัก จักเฮ็ดถูกสูตรบ่ถูกสูตรเด้อครับเจ๊แว่น
โอ้โหเนาะ
มาถึงก็กินคือเก่าในหิว ท้องในท้อง
<laughs> ท้องร้องจอกๆสามสี่รอบแล้วครับคุณหนุ่ย
สิจอดซื้อตำบักหุ่งนำเจ๊ปูอยู่
อือ
ย้านสาเนาะ
เอ้า พวกตัวไอ้ไข่เขาเอาไปเบิดแล้วบ่
แม่น
ฮะ
มีแต่ตัวบ่ไข่ล่ะ
โอ้ยตายแล้ว
มันก็สิไข่ออกหมดแล้วตั่วเนาะคันบ่ต้มพร้อม
แต่ว่าอั่นกินเมื่อคืนนี่มันเป็นตัวสีขาว
อันนั้นอันมีสองพัน
ฮะ
อันหนึ่งพันยางอันหนึ่งพันพันหยัง
อึ่งยาง
เออเอาเข้าพัน
มามาพ่อกินข้าวอีพ่อ เออ
หนึ่งปีมีครั้ง
มามามาเสี่ยวุฒิ
ฝนแรกค่ะ ฝนแรก หรือเปล่า
ของมากิน
ฝนตกครั้งแรกนะ
ต้มจนมันเปื่อยแล้วล่ะขามันสิออกจากกันล่ะ
ต้มเปื่อยคัก
ดีมากเลย
อันโตไอ้ไข่เอาให้คุณหนุ่ยแหน่
มันบ่มีตัวไข่
นั่นไข่น่ะอ้วนๆน่ะ นั่นล่ะไข่
เนี่ย เอาซั้นไข่ซั้นบ่
ไข่จริงหรือเปล่า
ไข่
อุ้ย
เป็นหยัง
นี่ก็โชคดีแท้
<laughs>
สาวนุ้ยก็กินต้มอึ่ง
เฮ้ย
เจ๊บ้านไม่กินเหรอ
กิน
คำใหญ่ๆกินเบิ่งดูนี่
สดน้ำก่อน คนอะไรขนาดนี้
เอากินเว้ย
ไม่กินตามปกติ
ก็กินตามปกติอย่าคิดว่าเราถ่ายกล้องแหมล่ะ
โอ้ย
ก็อย่าคิดว่า
โอ้ยไปถ่ายทีมงานใดผู้บ่าวบ่กล้าซดน้ำต้มอึ่งเลย
เอ้าทำไม
เขาอยากอายเนาะ
นี่เราต้องแบบเปรี้ยวๆ เปรี้ยวดีนะ
เขารู้ว่าบ้านอื่นมันต้มจั่งซี้บ่บ้าน
อย่าคิดว่า เอ่อ กำลังถ่ายกล้องอยู่ก็บ่ต้องไปคิดจั่งซั้น
แต่ว่ามื้อคืนนี่ฮ้อน ใส่ใบมะขามอ่อน เอว
อืม
อร่อยค่ะ
แซ่บแซ่บ
มันจะออกขมๆนิดนึง
อืม เอากินเลยเสี่ยวุฒิ
แซ่บ
โอ้ หิวแรง หิวแรงครับ หิวแรง โชเฟอร์ครับ ง่วงแล้วนอนเด้อง่วง อย่าคือเขาว่านอนอยู่ข้างทางเห็นบ่
ครับ ผมสิเปลี่ยนคนนี้แหละครับครับ
<laughs> ง่วงก็
เปลี่ยนคนขับ
อย่าฝืน
เปลี่ยนกันขับค่ะ
นะ
เปลี่ยนกันขับ
คุณหนุ่ยครับติบัดนี้
จะได้เปลี่ยนกันขับถ้าเกิดง่วงนะ ตามก่อน
ข้าวร้อนร้อนครับ ยำโลดพรวดพรวดโลด เสียงดังแรงแรงโลด ให้มันเป็นตาแซ่บแหน่แหม
นั่นอยู่ดอกต้มเปื่อยอยู่ดอก
โอ้ แซ่บอีหลีครับ
นี่ต้องถามผู้กินเด้ผู้เฮ็ดนี่บ่ได้กินนำเด้ <laughs> ผู้เฮ็ดนี่บ่ได้อันนั้นเด้
อร่อยนะ
แม่ครัวฝีมืออยู่
แซ่บอีหลีบอกเลย
เอามานี่ข้อยสิถ่ายให้มา
หือ
เอ้ยเบิ่งหน้า
ข้อยสิทายเจ้าแหม
ดักเบิ่งแหน่ เจ้าสิถ่ายข้อยเฮ็ดหยัง
มันจะออกขมๆนะ
กินเลยกินเลยจ้า
เอ้า กินบัดนี้ คุณก็กินสิ คุณเป็นคนทำน่ะ ถ้าคุณเอายาเบื่อมาใส่เราจะรู้ได้ไง
ข้อยบ่มักกินเนาะข้อยมักเฮ็ดเนาะ
อืม
หือ
ใส่ซุปอย่างคือหมู่นั่นล่ะ
เจเวนโชว์ตลอดเลย
นมเหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวๆเออแต่เหี่ยว
ไปไปถ่ายรถ อั่น นั่นมื้อนั้นพ่อใหญ่นั่น ไป <laughs> เลาว่าเลาท้วง <laughs> ท้วงว่าแหม
เพราะว่า
อั่น แม่ใหญ่เหี่ยวเหี่ยวนั่นเป็นไผพะซั้นว่า <laughs>
อืม
ว้าว
โอ้ยยอมเนี่ย
แม่ใหญ่เหี่ยวเหี่ยวนั่นแม่นไผพะซั้น
<laughs> ว้าวคักเข้าแน่เว้ย
แม่ใหญ่เหี่ยวเหี่ยวแม่นไผว่าซั้น เมียเจ้าติว่าซั้นว่า
เอาแบบ
ครับซั้นดอกว่า โอ๊ย ว่าซั้นว่า <laughs>
กินด้วยล่ะต้องทำดอกกินด้วยมันบ่ค่อยกินข้าวดอกขนมละแว่น
อร่อยค่ะ มาแล้วค่ะกินข้าว
แซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ นี่ล่ะจ่งไว้ให้ จ่งไว้ให้คุณกิน
พี่ยาวกิน
ไปไต้มื้อนั้นครับ
กินข้าวค่ะ
ฝีมือการไต้ของทีมงานซุปเปอร์ยาวครับนี่
บ่ได้
อืม
ไปหาเองครับ
เอาอั่น บ่ได้เอาอึ่งย่างต้มเด้อเนาะเพราะว่าอึ่ง
แต่ว่าถามว่าผมได้จับนำเขาจักตัว <laughs> บ่ได้จับจักตัว
บ่ อึ่งเผานี่มันต้มนานเปื่อยกว่าอึ่งย่าง
อืม
ก็เลยบ่ต้มใส่กัน
ธรรมดาแหละ มันเผาเนาะ
มันต่างกันอยู่เหรอ
ต่างกัน อึ่งย่างมันสิสุกมันสิเปื่อยไวกว่า นานเปื่อย
เอาจับถ้วยเบิ่งดูคุณ
อืม
จับถ้วยเอาภาพเบิ่งดู
โอ้ ยทำไมอ่ะมัน
แล้วสิถ่ายภาพให้เว้ย
อืม
ผู้งาม
อืม
เอามือจับถ้วย
กินต้มอึ่ง งามกินต้ม
คนหิวเขาก็หิวเขา
ผู้ผู้งามกินต้มอึ่ง
มันเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนเป็นอย่างที่จังเสีย
เอา
ก็อยากอ่าน หาหาของขายมัน
มันเป็นเรื่องปกติจ้า พอไปเอาพักกินอย่างเขาก็กินไป
เออผู้ใดก็กินเบิดนั่นล่ะ
เข้าใจไหมคะ
โอ้กิน
กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วครับ สองสาวกินอึ่ง
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บตัวอึ่งเนาะ
ฝีมือเจ๊แว่นแซ่บไหมคุณนุ้ย
เปรี้ยวๆค่ะ อร่อย
อืม ต้มยำ ต้มยำอึ่งครับพี่น้อง
ต้มแซ่บ
โอเคกินกัน
ไม่อร่อย เมื่อคืนนี่พากันกินใส่ใบมะขามอ่อน แต่มันไม่ตัวใหญ่เท่านี้ เมื่อคืนน่ะ
เป็น เป็นอีคานไปหาเก็บใบบักขามซื้อ
เมื่อคืนนี่อึ้งยังไปวุดมันเป็นตัวสีขาว
อึ่งยาง
อึ่งเผือกว่ะ
อึ่งยาง
<laughs> อึ่งยางหั่นตั่ว
รู้พูดได้
สีสีมันม่นน่ะ
อันนี้ก็เอิ้นอึ่งเผา
แต่นี่ตัวใหญ่
จ้ะ เอาไป
หม้องที่หมู่พี่ไปไต่มันสะอาดคือหยังนี่
อันนี้
เป็นตากินคือหยังหนิ
อย่าว่าพี่เบลบอกน้ำตกเตาโตเหรอ
บ่เลยไปพู้น เลาะทางฮอดอุดรพู้นน่ะ
ป๊าด
อยู่บนไดโนเสาร์ใหญ่
อึ้งฟูตัวนี้
บ่
หลักสิบแปด
อึ้งฟูเหรอจ๊ะ
เก้า
เลาะสิฮอดอุดรพู้นแหม บ่มีภูดอกอยู่หั้นน่ะ มันเป็นไร่
อืม
ไร่เขาเจ้าปลูกมันปลูกอ้อยนี่ล่ะ กับ อั่น มันสิไร่ฮ่อมลงมา
อ้าว ไปพ่อยาเขาด้วยวันนี้
ฮะ
ตกแรงมาก
หือ
ตกแรงมากได้ล้างท้องด้วยวันนี้
คันได้ คันอั่น คันมียามัน หมู่อ้ายกินไปหลายแล้ว
จากแล้วให้เดียจุ่มนี่มันถึกยาจุ่มนั้นมันถึกยา
อืม
มันอยู่นำกัน
กินไปหลายแล้ว
เอาน้ำ
ไร่มันไร่มันเก่าเขาเจ้าซื่อ
เอาแล้วกินน้ำ เป็นน้ำจริงยาเซโลที่เก่า
เดี๋ยวไปเอาหินมาให้
อีกรอบนึง
ให้พี่ยาว
คุณจะกลับมาทันไหมเนี่ย
กลับมาตอนแรงๆค่ะประมาณห้าหก
หือ
บ่เป็นตุ่มพุ่นติ
โมง
โอ้ย จั่งใดสิไป อั่น ทันน่ะ
อ้าว ต้องรีบนะคะ
ฮะ
โทรศัพท์ใคร
มันบ่ทันดอก
เอาเป็นอย่างไปสิบ่ทัน
ก็มาฮอดค่ำ
สิแล่นหลายปานใด จั่งสิมาทันค่ำนี่ เดี๋ยวนี้เวลา
บ่แม่นว่า
สิบสี่นาฬิกาแล้ว สิบห้านาฬิกาแล้วเนี่ย
ใส่ไว้รุ่นสองมา
เอาทำไมถึงจะไม่ทัน เอาโทรศัพท์
ไปฮอดโรงโม่แล้วนี่ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนี่
ก็เขาปิดหกโมงไงคะ
อืม อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ